ที่ผมเห็น ในวันนี้ครับแล้วก็ขอให้ทุกคน โชคดีและปลอดภัยในการปฏิบัติงาน ครับ
หมดเอาลง หน้าคุณเย ยกอกขึ้น ลง ครับผมร้อยเอกวีรจักรเสริมชัย บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่31สำนักงานพัฒนาภาค3หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ความพร้อมชุดบรรเทาสาธารณภัย ประจำปีพุทธศักราช 2563 มีจำนวนทั้งสิ้น 48 นาย วันนี้พร้อมแล้วครับ
เนื่องจากว่าก็มีวัตถุประสงค์นะครับอยากจะให้พวกกำลังพล ได้รับทราบถึง หน้าที่ของตนเองนะครับจากการที่เราปฏิบัติเกิดขึ้น เราจะได้รู้ว่าตำแหน่งของเรา ที่ต้องปฏิบัติ คือที่ทุกคนนะครับจะต้องรับทราบ เมื่อรับทราบแล้วนะครับทุกคนจะต้อง ในบทบาทของตัวเอง นะครับให้พร้อม ของยุทโธปกรณ์ ของกำลังพล ที่จะออกปฏิบัติงานนะครับว่ามันสามารถ มั่นใจได้ว่ามันติดเครื่อง มันสามารถบรรทุกมันสามารถ
หน่วยชุดบรรเทาสาธารณภัยปต31ฐานน้ำใน ส่วนตัวควบคุมครับ รอชุดบริการที่1เป็นพลขับรถนำขบวนครับ
ที่ธุรการครับ
คนขับรถบรรทุกสัมภาระครับ คนขับรถบรรทุกสัมภาระครับ คนขับรถไฟฟ้าสนามครับคนขับรถชุดตามที่1ครับ
ติดไหมติดไหมต้องมาฝึกลองนี้ สองคนมาช่วยกัน หยิบขึ้นมา ขอให้ทุกคนได้พร้อมอย่างที่ผมเห็น ในวันนี้ครับแล้วก็ขอให้ทุกคน โชคดีและปลอดภัยในการปฏิบัติงาน ครับ
หมดเอา ลง หน้าคุณเย ยกอกขึ้น ลง